วันนี้เราจะมาเฉลยคำตอบของโจทย์ที่พี่ฝากไว้เมื่อวานกันนะครับ เป็นไงคิดกันได้ไหมเอ่ยคำตอบก็คือ 20 นั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีทำกันนะครับ เราก็เริ่มจากสมการที่โจทย์ให้มาก่อนเลยนะครับ ก็คือสมการของเมทริกซ์ตัวนี้นะครับ A inverse BA เท่ากับ 4002 นั่นเองนะครับสตาร์ทจากตัวนี้ แน่นอนเราอยากได้ B ถูกไหมครับ แล้วก็ค่อยๆกำจัดทางซ้ายไปละกำจัด A inverse ก็ต้องเอา A มาคูณครับ เอา A มาคูณนั่นเองนะครับ แต่ต้องคูณข้างหน้าแบบนี้นะ แล้วเวลาคูณคูณข้างเดียวไม่ได้ ก็ต้องเอา A คูณทางขวาด้วย ต่อมายังไม่หมดยังมี A ตัวหลังอีก อยากกำจัด A ตัวหลังคราวนี้ก็ต้องใช้ A inverse คูณเข้าไปถูกไหมครับ ถ้าคูณข้างหลังก็ต้องคูณข้างหลังทั้งสองข้างแบบนี้ ก็คือต้องคูณทั้งซ้ายและขวาด้วยแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะเห็นเลยว่า A คูณกับ inverse ตัวหน้าก็จะกลายเป็นเอกลักษณ์ A คูณ inverse ตัวหลังก็กลายเป็นเอกลักษณ์ มันก็หายไปหมดละ ซ้ายมือก็จะเหลือ b อย่างเดียว ขวามือก็ทำการแทนค่าไปครับ a ก็คือ1ลบ2ลบ1 3 คูณกับ 4002 a inverse ครับจำได้ไหมเอ่ย เมื่อวานเราก็ทวนกันไปรอบหนึ่งแล้วนะครับA inverse ก็ใช้สูตรสลับที่พี่น้องตุยท้องน้องพี่แล้วคูณ 1 ส่วนเดตเดิมนะครับ ไปมองเมทริกซ์ A สลับที่พี่น้องก็คือสลับ 1 กับ 3 ก็จะกลายเป็น 3 กับ 1 ตุยท้องน้องพี่ก็จะกลายเป็น 2 กับ 1ก็คือเติมเครื่องหมายลบให้มันนะครับ แล้วคูณ 1 ส่วนเดตเดิมมาดูเดตเดิมกัน เดตเดิมก็คือเดตของ A นะครับ คูณลงได้ 3 คูณขึ้นก็ลบไปอีก 2 3ลบ2ก็จะเหลือ 1 1 ส่วนเดตเดิมก็ได้ 1 ส่วน 1 จากนั้นขวามือก็เหลือแค่การคูณเมทริกซ์เองถูกไหมครับ และอย่าลืมนะเวลาเราคูณเมทริกซ์ต้องใช้ตัวหน้าในแนวแถวตัวหลังในแนวหลักถูกไหมครับหรือแนวนอนกับแนวตั้งก็ได้นะครับเรามาดูกันคูณตัวไหนก่อนก็ได้นะครับพี่คูณตัวหน้าก่อน สมาชิกของเมทริกซ์ตัวหน้าก็วงแนวนอน หรือแนวแถวตัวหลังก็วงแนวหลักจากนั้นเมื่อทำการคูณแถวกับหลักแบบนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยนะครับคำตอบของผลคูณคู่แรกก็จะกลายเป็น 4 นะครับลบ 4 แล้วก็ลบ 4 แล้วก็6นี่คือผลคูณคู่หน้านะครับ จากนั้นก็เอาไปคูณกับตัวหลังอีกทีหนึ่งก็คือ 3 2 แล้วก็ 1 1 ส่วนทางซ้ายมือเมทริกซ์ B ก็ลอกมารอเลยก็ได้ครับ ก็คือ x y แล้วก็ z แล้วก็ w ขวามือออกแรงคูณอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ทำเหมือนเดิมนะ เมทริกซ์ตัวหน้าก็วงแนวนอนหรือแถวตัวหลังวงแนวตั้งหรือหลัก แล้วก็จับแถวไปคูณหลักเป็นชุดๆไปเรื่อยๆนะครับคำตอบออกมาก็จะกลายเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น 8 นะครับ ตัวต่อมาก็คือ 4 นะครับ ตัวต่อมาก็คือลบ6แล้วก็ลบ2นั่นเองพอเราได้แบบนี้ก็ไปเทียบกับ x y z w ข้างหน้าได้แล้ว ก็จะได้ครบทั้ง 4 ตัวแล้วนะครับ แล้วสุดท้ายก็แค่แทนค่าในสิ่งที่โจทย์อยากได้ก็คือ x บวก y ลบ z แล้วก็ลบ w นั่นเองนะครับ ก็จะกลายเป็น 8 บวก 4 แล้วก็ลบด้วยลบ 6 แล้วก็ลบด้วยลบ 2 อีกทีหนึ่งเห็นไหมครับคำตอบก็จะได้ 20 พอดีนะครับ ก็สวยงามข้อนี้ใช้ความรู้หลายเรื่องเลยทั้งเรื่อง inverse แล้วก็เรื่องการคูณเมทริกซ์ด้วยนะครับ ส่วนใครที่อาจจะยังตามไม่ค่อยทันนะครับ ก็อย่าลืมกลับไปดูได้ในไลฟ์ที่พี่ไลฟ์ไปเมื่อวานนะครับ